ขยับได้กินเลยกินเลยกินไลูกนู้นเลยมายาไปนตจิ้งจ้หลือจิ้งจ้าือสามตัวเือสามตัวมายาไปเนกขาซ้ายมายาไปเกขาซ้ายใช่ไหเลยไหมเย watch watch